มี เอ ไอ ตัวใหม่ครับ ชื่อ namelix dot com เป็น Business Name Generator นะครับ สามารถคิดชื่อธุรกิจของคุณได้ มาเลยมาลองดูกัน โอม สมมุติผมบอกว่าผมคีย์ keyword เข้าไปเลยนะ เช่น ผมชื่อโอมครับ ผมสอนเรื่อง Pomodoro Technique ผมสอนเรื่อง Time Management พิมพ์เข้าไปเลยฮะ เสร็จแล้วนะครับ ผมกด generate ให้แนะนำให้กดตรง Auto ครับ All Styles ครับ แล้วก็ Random ครับ Random เป็น Low เนาะ เพราะว่ามันจะได้ชื่อที่ตรงกับที่เราคีย์เข้าไป เราสามารถใส่ description หรือคำอธิบายต่างๆ เช่นผมบอกว่าผมทำ Pomodoro Technique Course กด generate ไปเลยครับ พอกด generate เสร็จนะ มันก็จะ gen ตัวชื่อต่างๆให้เรานะ มาดูกันว่าผมชอบอันไหน ผมชอบตัวนี้ครับ Organize Now อ่า ผมคลิกเข้าไปเลยนะ ถ้าผมชอบตัวนี้ สมมุติผมคลิก Organize Now อ่า ผมชอบอันนี้เลย โลโก้นี้ปังมาก พอคลิกเข้าไปครับ เราก็จะมีไอเดียต่างๆแล้ว มันใส่โลโก้ให้เราด้วยเนาะ ในสินค้าต่างๆ เห็นไหม มีแอปด้วยพร้อมเลย สีก็พร้อมเลยนะครับ Product สินค้าพร้อมเลยนะครับ ข้อแม้ของตัว namelix dot com อันเนี้ยก็คือเราจะต้องไป research ก่อนเนาะว่าแบรนด์ตัวเนี้ยมันมีคนอื่นใช้หรือยังเนาะ เพราะว่าเราเชื่อ เอ ไอ ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ